สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะก็มีคำถามมาถามนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะในร่างกายของเรานะคะถ้าถามว่าท่านผู้ฟังคิดว่าอวัยวะส่วนไหนของร่างกายที่สำคัญที่สุดนะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะนึกถึงหัวใจนะคะหรือสมองนะคะหรือปอด ตับไตอะไรที่ มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มี ความเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ จริงๆแล้วท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่ามีอวัยวะหนึ่งของร่างกายของเรานะคะที่มีความสำคัญมากๆไม่แพ้กับ หัวใจหรือสมองหรืออวัยวะอื่นๆเลยนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับความแข็งแรงของร่างกายหรือการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรืออาการเจ็บป่วยของเรานะคะ ที่หลายๆคนนึกไม่ถึงเลยนั่นก็คือลำไส้ค่ะ เชื่อไหมคะว่าลำไส้ของคนเราเนี่ยมีเซลล์ประสาทหลายล้านเซลล์เลยนะในทางการแพทย์เนี่ยเขามีการบอกไว้ว่า ลำไส้ของเราเป็นอวัยวะหนึ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับคำสั่งจากสมองในการทำงาน เพราะจริงๆอย่างที่เรารู้กันนะสมองก็จะเป็นเหมือนหน่วยบัญชาการในการควบคุมการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายควบคุมการหายใจควบคุมการ ขยับแขนขยับขานะคะหรือเดินเหินหรือการเคลื่อนไหวต่างๆแต่ลำไส้เล็กเนี่ยเขาบอกว่าความที่ลำไส้เล็กเนี่ยค่ะมีเซลล์ประสาท มากนะคะ ซึ่งอาจจะมากกว่าไขสันหลังแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างอิสระนะคะไม่ต้องมีการควบคุมจากระบบประสาทส่วนกลางก็ได้นะนั่นคือเหตุผลที่ทำไมลำไส้ถึงได้รับ ฉายาว่าเป็นสมองที่สองของมนุษย์นะคะอันนี้ในวงการแพทย์เขาก็พูดกันอย่างนั้นนะ มีข้อมูลจากเว็บไซต์ของ BBC World นะคะที่เขามีการพูดถึงความสำคัญของลำไส้นะคะเขาบอกว่า ถ้าคนเราเนี่ย ดูแลลำไส้ให้ดี ให้มีความแข็งแรงนะ สุขภาพของเราเนี่ยก็จะดีตามไปด้วยนะและที่สำคัญที่สุดก็คือ คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่พบมาเนี่ยกลับไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการดูแล ระบบการทำงานของลำไส้สักเท่าไหร่โดยเฉพาะลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลำไส้เล็กเนี่ยค่ะมีหน้าที่ที่จะดูดซึมสารอาหารแล้วก็วิตามินต่างๆนะที่มีประโยชน์กับต่อร่างกายของเราเนี่ยนะคะเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ถ้าเรารับประทานอาหารที่ ไม่ดีหรือว่ารับประทานอาหารที่อาจจะมีสารปนเปื้อนหรือมีสารพิษตกค้างเนี่ย อันนี้แหละมันจะทำให้ลำไส้เนี่ยเกิดการอักเสบนะแล้วก็ลำไส้ก็จะดูดซึมพวกสารพิษต่างๆเข้าสู่กระแสเลือด ได้นะทำให้เราเกิดโรคต่างๆมากมายนะ ลำไส้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะเขามีหน้าที่ในเรื่องของการย่อยอาหารนะ แล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยกับ การที่จะคอยดูแลใน อาหารต่างๆหรือย่อยอาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปเพราะในลำไส้เล็กเนี่ยมีจำนวนจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้เนี่ยค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ มีการเปรียบเทียบนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่าระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีความสำคัญเปรียบเสมือนกับเครื่องฟอกของเสีย นะหรือเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องฟอกอะไรก็แล้วแต่ที่ เหมือนกับว่าเครื่องบำบัดของเสียที่ทำให้ร่างกายเราสะอาดนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็เป็นเครื่องที่จะผลิตพลังงานได้ด้วยเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกคือระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยซึ่งมีลำไส้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยมีความสำคัญ มากๆเลย ถ้าจะให้มองเห็นภาพนะคะระบบทางเดินอาหารก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับท่อนะเหมือนท่อน้ำอย่างเงี้ยค่ะที่ยาวคดเคี้ยวเลี้ยวลดจากปากไปสู่ทวารหนักนะแล้วก็ ในนั้นก็จะประกอบด้วย ส่วนแรกเลยก็คือปากที่เรารับอาหารเข้าไปใช่ไหมต่อมาที่หลอดอาหาร มาที่กระเพาะอาหารมาที่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนัก ในส่วนของตับอ่อนหรือถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ อยู่ปลายๆของระบบการย่อยแล้วนะเพราะฉะนั้นอวัยวะต่างๆในระบบการย่อยเหล่านี้ค่ะมีความสำคัญ และมีความจำเป็นมากเลยที่จะเป็นส่วนที่รองรับพวกสารอาหารต่างๆที่สามารถที่จะเอาไปทำให้ร่างกายมีกำลังมีพลังแล้วก็แข็งแรงนะจะเป็นโปรตีนไขมันวิตามิน น้ำหรือสารอาหารต่างๆเนี่ยนะก็ได้จากระบบการย่อยนี่เองนะ แล้วมันก็จะดูดซึมสารอาหารเหล่านี้เข้าไปใช้เป็นพลังงานทำให้ร่างกายเจริญเติบโตทำให้มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนะคะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าระบบการย่อยอาหารของคนเราขาดสมดุลนะมันก็จะทำให้ร่างกายไม่สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติส่งผลให้อาจจะมีร่างกายที่อ่อนแอลงมีอาการเหนื่อยล้าหรือขาดสมาธิหรือถ้าเลวร้ายกว่านั้นเราก็อาจจะทำให้เกิดโรคภัยต่างๆมากมายเช่นโรคมะเร็งหรืออาจจะไปมีผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะอื่นๆได้ด้วยนะเช่นปอดหัวใจสมอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามาทำความรู้จักกับ ความสำคัญของลำไส้ในร่างกายของเรานะ คือลำไส้เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเนี่ยเราก็จะ รู้คุ้นเคยกันอยู่นะว่าลำไส้แบ่งออกเป็น2แบบนะก็คือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กนะคะมีหน้าที่ย่อยอาหารนะประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ลำไส้เล็กเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะหลั่งเอนไซม์หรือน้ำย่อยเนี่ยนะการที่จะช่วยย่อยนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับตับอ่อนด้วยนะนอกจากนี้นะลำไส้เล็กเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆที่ได้จากการย่อยเนี่ยอย่างเช่นวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยนะ เราก็นำไปสู่กระแสเลือดส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ในขณะที่ลำไส้ใหญ่ค่ะลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ ที่จะ รองรับอาหารจากลำไส้เล็กที่เป็นอาหารที่อาจจะยังไม่ถูกย่อยหรือถูกย่อยไม่ได้เพราะว่ามันมีชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ยนะคะก็ถูกส่งมาที่นี่ แล้วเขาก็จะมีหน้าที่ที่จะย่อยต่อแล้วก็มีหน้าที่ ที่จะนำกากอาหารต่างๆที่เหลือจากการย่อยนะ แล้วก็นำส่งต่อไปในส่วนปลายเช่นทวารหนักเพื่อที่จะกำจัดพวกของเสียเหล่านั้นที่เป็นกากอาหารเนี่ย ในรูปแบบของอุจจาระนะออกมาจากร่างกาย แล้วทำไมลำไส้ที่ดีถึงสำคัญแล้วมันจะช่วยให้เราสุขภาพดีได้ยังไงนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นักวิจัยหรือทางวงการแพทย์เขาก็มีคำถามแล้วเขาก็สนใจมากเลยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายๆคนนะคะเขาก็เชื่อว่า สุขภาพลำไส้ที่ดีของเราเนี่ย มันจะมี ความสำคัญแล้วก็ส่งผลต่อการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ดีขึ้นด้วยนะคะก็มีงานวิจัยหลายๆชิ้นเลยนะที่ชี้ให้เห็นว่าถ้าคนเรามีสุขภาพ ของลำไส้ที่ดีเนี่ยนะ จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงจะทำให้อาการเจ็บป่วยทั้งทางใจแล้วก็ทางกายดีขึ้นด้วยนะแล้วการที่ทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงได้เนี่ย มันคืออะไรนะ จริงๆลำไส้แข็งแรงเนี่ย ก็คือการที่ลำไส้เนี่ยสามารถจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีก็ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารลำไส้ที่แข็งแรงจะต้องมีจำนวนจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียที่ดีจำนวนมากๆที่จะช่วยในการย่อยอาหารได้ดี เชื่อไหมคะว่าลำไส้ของคนเราเนี่ย เต็มไปด้วยจุลินทรีย์หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามารวมกันจริงๆเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า 1.8 กิโลกรัมเลยนะคะแล้วก็ในทุกๆส่วนของลำไส้เนี่ยก็จะมีแบคทีเรียเนี่ยเป็นแสนล้านตัวเลยนะคะที่ เป็นแบคทีเรียที่ช่วยในการที่จะย่อยอาหารได้อย่างดีมากๆเลย มีการศึกษาอีกด้วยนะคะว่า ถ้าคนเรามีระบบการทำงานของลำไส้ที่ไม่ดีเนี่ยมันสามารถที่จะส่งผลกระทบไปต่อการทำงานของสมอง ทำให้การทำงานของสมองแกนสมองหรือส่วนเนื้อสมองเนี่ยทำงานผิดปกติได้ด้วย นอกจากนั้นนะคะถ้าลำไส้ของเรามีเกิดจุลินทรีย์ที่ไม่มีความสมดุลหรือน้อยเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลเชื่อมโยงต่อปัญหาสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกว่า 70 โรคเลยนะคะที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจระบบทางเดินหายใจหรือโรค ภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เหมือนกัน เพราะเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ย จริงๆแล้วประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะมันอาศัยอยู่ในลำไส้ของเรา นะแล้วเซลล์เนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่สามารถจะสื่อสารกับระบบภูมิคุ้มกันของเราเพราะฉะนั้น จะสังเกตได้ว่าคนที่มีสุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้วก็ถ้าเกิดเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็จะฟื้นไข้ได้เร็วกว่าคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบลำไส้ เราสามารถสังเกตได้นะคะว่าถ้าลำไส้ของเรา ทำงานเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบ ที่อาจจะแสดงออกมาให้เราเห็นชัดเจนนะเช่นอาการท้องผูกหรือท้องเสีย หรือถ้าเกิดเราสังเกตว่าอุจจาระของเรามีขนาดที่ผอมลงไปนะคะในเวลาหลายๆวันนี้ก็แสดงว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับการทำงานของระบบลำไส้แล้วหรือบางคนอาจจะสังเกตว่าตัวเองเริ่มมีน้ำหนักลดลง แล้วก็เหนื่อยอ่อนแรง แล้วก็อาจจะมีอาการปวดท้องนะคะหรือมีเลือดไหลออกในทวารจากทวารหนักเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาการบ่งบอกถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลำไส้ได้เช่นมะเร็งลำไส้นะคะ ก็มีการรวบรวมนะ7เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะที่เมื่อกี้เราบอกไว้ว่าลำไส้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เป็นเหมือนสมองที่สองของมนุษย์นะคะ เรามาดูซิว่าลำไส้เนี่ยมีความอัศจรรย์หรือเป็น มีความน่าสนใจยังไงหรือมีความสำคัญยังไงนะอันที่หนึ่งคือเขาบอกว่าลำไส้เนี่ย ความที่เป็นสมองที่สองก็คือมันจะมีระบบประสาทที่อัตโนมัติเวลาที่นักโภชนาการเขาศึกษา เกี่ยวกับสุขภาพของลำไส้เนี่ยนะก็จะพบว่า ลำไส้ของเราเนี่ยค่ะแตกต่างไปจากอวัยวะอื่นๆของร่างกายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ด้วยตัวของมันเองมันสามารถที่จะตัดสินใจเองได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะไม่ต้องให้สมองสั่งการ โดยที่ใช้เซลล์ประสาทเป็นการสั่งการแทนนะแล้วก็ ความที่เมื่อกี้บอกว่า 70% ของเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยอาศัยอยู่ในลำไส้นั่นคือเป็นสาเหตุที่บอกว่ามันสามารถที่จะเสริมสร้างแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ของเราของตัวเราเองเนี่ยให้ต่อสู้กับโรคต่างๆได้ดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในกระเพาะอาหารเช่นบางคนมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะหรือกระเพาะอาหารอักเสบหรือลำไส้อักเสบเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้ง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่า 50% ของอุจจาระที่เราขับถ่ายออกมาในแต่ละวันเนี่ยนะมันคือแบคทีเรียนะคือมันไม่ใช่มีแค่กากอาหารเท่านั้นนะมันจะมีเวลาที่เราขับของเสียออกมาตอนเช้าเนี่ยนะกับอุจจาระเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียจำนวนมากเลย แบคทีเรียที่ปะปนออกมาจากกับอุจจาระเนี่ยนะมันก็จะมีทั้งแบคทีเรียที่ดีแล้วก็แบคทีเรียที่ไม่ดีนะซึ่งถ้าเกิดเราเอามาตรวจวิเคราะห์ดูเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า ในลำไส้หรือในร่างกายของเราเนี่ย มีความแข็งแรงหรือเปล่าก็ดูจากตัวเชื้อแบคทีเรียนี้ก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญคืออาหารเนี่ยที่เรารับประทานเข้าไปในแต่ละวันมันก็จะถูกจุลินทรีย์นับล้านล้านตัวนี้ที่อาศัยอยู่ในลำไส้เนี่ยนะช่วยในการย่อยอาหาร แล้วจุลินทรีย์ในแต่ละชนิดคือความที่มันมีหลายล้านล้านล้านตัวเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆกลุ่มซึ่งกินอาหารที่แตกต่างกันในแต่ละชนิดนะถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารที่ไม่ดี นะทานอาหารเช่นนะทานอาหารซ้ำๆทานอาหารเดิมๆอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยไม่แข็งแรงมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะย่อยสารอาหารที่ดี ส่งไปเลี้ยงร่างกายต่างๆได้นะคะเรื่องต่อไปเราพูดคือเรื่องความสำคัญของลำไส้ต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายนะ เรื่องต่อไปอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าลำไส้เนี่ยมีความเชื่อมโยง อย่างโดยตรงเลยค่ะอย่างสำคัญต่ออารมณ์ของเรานะคะเราลองสังเกตดูว่าถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้นะทำให้เราปวดท้องหรือทำให้เรื่องระบบการย่อยของเรามีปัญหาเนี่ยมันจะส่งผลต่ออารมณ์ของเราด้วยแน่นอนนะทำให้เราเกิดความเครียดได้นะ ในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องลำไส้แล้ว เรา ระหว่างการรักษาเนี่ยเราฝึกทำสมาธิไปด้วยนะทำให้จิตใจของเราปลอดโปร่งทำให้ไม่เกิดความเครียดนะ ทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สักประมาณ 3-4 สัปดาห์เนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเรื่องของระบบลำไส้เนี่ยดีขึ้นด้วยในทางกลับกันนะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะที่เชื่อมโยงลำไส้กับอารมณ์ที่สำคัญมากๆที่เขาค้นพบก็คือเจ้าสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าสารเซโรโทนินนะคะซึ่งอันเนี้ย เป็นสารที่ เกิดขึ้นในบริเวณ ทางเดินอาหารนะสารเซโรโทนินเนี่ยเป็นสารสื่อประสาททางเคมีซึ่งส่งผลต่อการทำงานหลายๆอย่างของร่างกายรวมถึงการเคลื่อนไหวของลำไส้ด้วยนะแล้วก็มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อจิตใจของเราด้วยเพราะฉะนั้น การที่เรามีความเครียดติดต่อกันเป็นเวลานานมันจะส่งผลให้ระดับสารเซโรโทนินลดลงก็ส่งผล ต่อการควบคุมสภาวะอารมณ์ต่างๆทำให้เรามีความเครียดวิตกกังวลแล้วก็ส่งผลต่อการทำงานของระบบลำไส้ด้วย อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกันเกินควบคู่กันไปนะคะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ซึมเศร้าหรือความเครียดกับระบบการทำงานของลำไส้ในสัตว์แล้วก็มนุษย์ก่อนหน้านี้นะที่เขาเคยมีการศึกษากันมีการทดลองกันเขาก็พบการวิจัยบางอย่างที่มีความเชื่อมโยงกันนะระหว่าง ผู้ที่มีปัญหาเรื่องความจำเช่นผู้ป่วยสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ย แล้วก็การทำงานของระบบลำไส้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันด้วยนะ เราเชื่อไหมคะว่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าความเชื่อของเราบางเรื่องที่เราฝังใจ จากเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะเช่นบางคนอาจจะมีการตรวจจากแพทย์นะแล้วแพทย์ก็บอกว่า บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแพ้สารอาหารบางอย่างเช่นแพ้แลคโตสในนมแพ้กลูเตนหรือว่าแพ้ไข่หรือแพ้อะไรพวกนี้นะ แล้วเราก็จะมีความเชื่อแบบนั้นว่าเราแพ้เราต้องหลีกเลี่ยงใช่ไหม เราก็จะไม่ทานอาหารเหล่านั้น ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีหลายๆเคสหลายๆกรณีเหมือนกันนะคะที่มีการศึกษาพบว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีการวิจัยหรือวิเคราะห์ผิดว่า คือถ้าเกิดบอกว่าคุณแพ้ถั่วคุณแพ้อาหารที่มีแลคโตสแต่จริงๆอะเราไม่ได้แพ้แต่ว่ามันมีการวิจัยที่ผิดพลาดแต่เรามีความเชื่อแบบนั้นแล้วเนี่ย จะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารประเภทนั้นลงไปในขณะที่เรามีความเชื่อว่าเราแพ้มันก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดท้อง อย่างรุนแรงหรือกลัวอาหารชนิดนี้ไปได้เลยนะอันนี้จริงๆเราก็เชื่อว่ามันก็ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจด้วยนะที่เรามีความเชื่อบางอย่างแล้วมันก็จะทำให้เราวิตกจริตไปในลักษณะนั้นด้วย ทีนี้คำถามว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าลำไส้เล็กของเราหรือเราการทำงานของลำไส้เรามีความสำคัญมากๆกับร่างกายกับสุขภาพของร่างกายแล้วเราจะเพิ่มความแข็งแรงของลำไส้ของเราได้ยังไงบ้างนะคะเขาก็มีแนะนำหลายวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือเขาแนะนำให้รับประทานอาหารที่หลากหลายเพื่อเพิ่มความหลากหลายเพราะเมื่อกี้นี้เราคุยกันไว้ว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามันมีหลากหลายชนิดมากแล้วมันก็จะแบ่งหน้าที่กันย่อยอาหารที่มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นการกินอาหารซ้ำๆไม่ดีแน่เพราะจุลินทรีย์บางตัวมันก็อาจจะตายลงการกินอาหารที่หลากหลายมันจะช่วยให้จุลินทรีย์มีความแข็งแรงแล้วก็ เพิ่มจำนวนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้เราคุยเรื่องความเครียดเนาะก็ลดเรื่องของปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องจิตใจนะคะลดความเครียดลดความวิตกกังวลนะลองทำสมาธิแล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้พอนะฝึกจิตใจให้ ไม่เครียดนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้ระบบลำไส้ ของร่างกายระบบการทำงานของลำไส้เนี่ยดีมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานของลำไส้อยู่แล้วนะก็อย่าไปซ้ำเติมมันนะเช่นอย่าไปดื่มแอลกอฮอล์ดื่มคาเฟอีนหรือทานอาหารรสเผ็ดมากๆเนี่ยเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ลำไส้ทำงานได้แย่ลงนะแล้วก็ ที่สำคัญที่จะทำให้ลำไส้ทำงานได้ดีก็คือ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะแล้วก็ทำชีวิตของเราไปตาม การทำงานของ นาฬิกาชีวภาพที่เคยคุยกันไปแล้วนะว่าคือถึงเวลารับประทานก็ทานถึงเวลานอนก็นอนอันเนี้ยจุลินทรีย์ก็จะทำงานไปได้ดีตามรอบเวลาของมันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะว่า โรคที่อาจจะพบบ่อยนะเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรามีความผิดปกติเกี่ยวกับการทำงานของลำไส้นะคะเราพบโรคอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างเรื่องแรกเลยที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของมะเร็งลำไส้ที่ณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า มีคนไทย ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เพิ่มมากขึ้นพอสมควรเลยนะคะก็เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังมากนะ เป็นอันดับต้นๆเลยนะอาการส่วนใหญ่ที่พบก็คือจะพบได้ จาก เวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเราจะสังเกตได้เลยเช่นมีอาการท้องผูกสลับท้องเสียนะอันนี้ก็จะเป็นสายเป็นเรียกว่าเป็นสายเป็นสัญญาณต้นๆเลยนะท้องเสียสลับท้องผูกอุจจาระเล็กลงลีบลงหรืออุจจาระมีเลือดปนนะเวลาที่เราขับถ่ายออกมา แล้วบวกกับน้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างรวดเร็วโดยไม่มีสาเหตุคือเราไม่ได้ลดน้ำหนักแต่น้ำหนักมันลดลงเองนะคะ บวกกับอาการอ่อนเพลียที่ไม่มีสาเหตุนะคะอันเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาการของมะเร็งมันจะลุกลามไปพอสมควรแล้วนะอาจจะอยู่ในระยะที่3ระยะที่4แล้วเหมือนกันนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้อาจจะต้องใช้เวลารักษาค่อนข้างนานแล้วก็อาจจะต้องรักษากันอย่างเข้มข้นมากๆเลย อีกโรคหนึ่งที่เราพบกันบ่อยเกี่ยวกับลำไส้ก็คือลำไส้อักเสบเรื้อรังนะอันนี้เกิดจากการอักเสบของระบบทางเดินอาหารที่อาจจะเป็นหายหายนะคะเกิดขึ้นมาต่อเนื่องกันเป็น ระยะเวลานานๆเลยอาการส่วนใหญ่ก็มีความรู้สึกปวดท้องอยู่บ่อยๆเลยไม่สบายท้องบางคนอาจจะมีแก๊สในท้องมาก ท้องอืดคลื่นไส้ ท้องเสียหรือท้องผูกหรือแม้กระทั่งอาเจียนนะอันนี้ก็จะมีสัญญาณของน้ำหนักลดได้เช่นการอ่อนเพลียด้วยนะก็ต้องตรวจให้ดีว่าเอ๊ะอาการที่เราเป็นนี้มันจะมีคล้ายกับอาการที่เมื่อกี้บอกคือมะเร็งลำไส้ต้องดูให้แน่ว่าอาการแบบนี้เป็นมะเร็งลำไส้หรือเป็นลำไส้อักเสบเรื้อรังแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าลำไส้อักเสบเรื้อรังก็จะ มีความเป็นไปได้ที่มันจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้ในอนาคต นอกจากนี้ก็ยังมี โรค เกี่ยวกับทางเดินอาหารที่เป็นส่วนของท้ายๆก็คือทวารหนักเนี่ยนะคะเพราะทวารหนักเนี่ยมันต่อจากลำไส้ลงมานะก็อาจจะเกิดปัญหาเช่นริดสีดวงทวาร นะคะซึ่งพวกนี้เกิดจากอะไรเกิดจากการที่ท้องผูกบ่อยๆนะคะโรคฝีคัณฑสูตรนะคะอาจจะมีการเจ็บปวดมีการคันแสบร้อนหรือเลือดไหลขณะที่ขับถ่ายนะอันนี้ก็ส่งผลกระทบมากเลยนะการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ก็อาจจะต้องรักษาโดยการผ่าตัดนะเพื่อที่จะให้การขับถ่ายกลับมาได้เหมือนอย่างเดิมนะ อีกโรคหนึ่งของลำไส้ที่พบกันมากก็คือลำไส้แปรปรวนนะอันนี้เป็น โรคที่เกิดจากภาวะการทำงานของลำไส้ที่ผิดปกตินะอันนี้เกิดได้หลายสาเหตุเหมือนกันเช่นบางคนเกิดความเครียดก็อาจจะทำให้ลำไส้แปรปรวนได้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะว่ามันเกี่ยวข้องกับจิตใจเหมือนกันนะ อันนี้อาจจะเป็นที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนะเช่นมีความผิดปกติในการทานอาหารคือทานอาหารไม่ตรงเวลาทานอาหารที่ย่อยยากหรือทานอาหารที่มี ฤทธิ์มากๆเช่นเผ็ดจัดเกินไปมีแอลกอฮอล์อันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการขับถ่าย เราก็ทำให้ลำไส้แปรปรวนได้หรือบางคนที่เจอมาก ในยุคช่วงวัยทำงานเลยนะคะก็คือคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะภาวะกรดไหลย้อนภายในกระเพาะอาหารมันก็ย้อนขึ้นมาถึงหลอดอาหารอันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เรารับประทานอาหารหรือระหว่างที่เรานอนหลับนะที่เขาเรียกกันว่าแสบร้อนกลางอกเนี่ยนะอันนี้ก็ ถ้าเกิดขึ้นนานๆแบบ คือถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ คุณภาพชีวิตของเราแย่ลงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอาการของโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันก็จะมีร่วมไปกับอาการอื่นๆด้วยนะเช่นลมหายใจมีกลิ่นทำให้ฟันสึกกร่อนได้ทำให้คลื่นไส้เจ็บช่องอกนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าคนบางคนเป็นแล้วไม่รักษาก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อการกลืน ต่อเสียงที่แหบลงนะอันนี้ถ้าเป็นกรดไหลย้อนก็ต้อง รีบรักษาโดยด่วนอันนี้มันก็เกี่ยวพันกับเรื่องของระบบลำไส้ระบบย่อยอาหารเหมือนกัน อีกโรคหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือนิ่วในถุงน้ำดีนะอันนี้ก็ เกิดจากก้อนที่มันมีก้อนแข็งๆที่ไปอุดตันในถุงน้ำดีนะอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บบริเวณช่วงอกหรือช่วงปวดท้องบริเวณ ที่เป็นตำแหน่งของถุงน้ำดีอันนี้ก็ต้องรีบไปรักษานะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะที่ เราไม่ถ้าเกิดเราไม่อยากที่จะเกิดปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของระบบการทำงานของลำไส้ของเราเนี่ยนะวิธีการที่จะ ป้องกันนอกเหนือจากเมื่อกี้ที่บอกแล้วนะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่อายุ60ปีขึ้นไปสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการตรวจสุขภาพลำไส้แล้วก็ทวารหนัก โดยที่ใช้วิธีการตรวจคัดกรองนะก็จะมี แพทย์หลายๆคนเขาก็จะแนะนำนะว่าพออายุมากขึ้นแล้วควรจะมีการตรวจคัดกรอง นะลำไส้นะมะเร็งลำไส้นะคะหรือทวารหนักนะอันนี้เพื่อที่จะหา สิ่งที่บ่งชี้ว่าอาจจะเกิดปัญหาเช่น ติ่งเนื้อต่างๆที่อยู่ในลำไส้นะหรือว่าดูว่าการทำงานของระบบลำไส้เรายังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็ แล้วแต่ว่า ถ้าคุณหมอท่านแนะนำว่าใครควรจะต้องไปตรวจคัดกรอง เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะคะลำไส้หรือทวารหนักบางทีก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องตรวจเพื่อความมั่นใจนะคะแล้วก็เน้นอีกนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเราสามารถที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ต่อร่างกายที่ทำให้ช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยหรือการทำงานของลำไส้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเนี่ย เจาะจงลงไปอีกนิดนึงนะคะรายละเอียดก็คือว่า นอกจากกินอาหารให้ครบหมู่แล้วนะ5หมู่แล้วนะก็เน้นในเรื่องของ การเลือกทานธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะแล้วก็พวกผักผลไม้ต่างๆนะที่มีวิตามินมีแร่ธาตุดีๆอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารแล้วก็ขับถ่ายได้ดีถ้าใครทานโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวได้มีแบคทีเรียดีๆในนั้นเยอะมากนะคะที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของลำไส้อันนี้ก็ลองทานดูหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อแดงเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะ อันนี้ก็จะทำให้ลำไส้ทำงานหนักมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งด้วยแล้วพวกอาหารที่เป็นอาหาร ไม่สุกอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบทั้งหลายพวกลาบพวกอะไรมันมีเชื้อพยาธิซึ่งเชื้อพยาธิพวกนี้ถ้าเข้าไปในระบบทางเดินอาหารแล้วเนี่ยก็จะทำให้ระบบลำไส้อักเสบได้ด้วยนะคะหลีกเลี่ยงพวกอาหารไขมันสูงนะเช่นพวกมันหมูหมูกรอบพวกเบเกอรี่ที่ใช้น้ำมันหรือไขมันทรานส์ต่างๆในขนมต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ อาหารแปรรูปนะเราคุยกันมาเยอะแล้วนะอาหารแปรรูปทั้งหลายนะฮอทดอกไส้กรอกนะคะแหนม นะหมูยออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ กุนเชียงอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ มันมีส่วนผสมของสารหลายๆตัวที่ยับยั้ง คือทำลายเรียกว่าไปทำลายแบคทีเรียดีๆแล้วก็ไปเพิ่มแบคทีเรียที่ไม่ดีในลำไส้ของเรานะคะ พวกอาหารปิ้งย่างอาหารทอดต่างๆอาหารรมควันต่างๆอันนี้ก็กระตุ้นความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนอาหารทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็เพื่อให้ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารไม่ทำงานมากไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ แล้วก็พวกอาหารที่ไม่สะอาดเนาะอาหารสกปรกทั้งหลายก็ต้องหลีกเลี่ยงนะนอกจากนั้นก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์พักผ่อนให้เพียงพออันนี้เราคุยกันไปแล้วนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะก็อาหารประเภทพรีไบโอติกโปรไบโอติกที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีประโยชน์ต่อลำไส้เช่นกันนะคะก็อาจจะลองเลือกพิจารณาดูนะคะว่า จะทานแบบไหนแต่ที่สำคัญนะคะฝากไว้ก็คือว่า เวลาทานก็อย่าทานให้มันมากจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อระบบการย่อยอาหารและการทำงานของลำไส้เช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะฝากไว้นะคะในเรื่องของความสำคัญของลำไส้นะซึ่งเป็นอวัยวะหนึ่งที่ มีผลกระทบต่อร่างกายในส่วนอื่นของเรามากเหมือนกันถ้าเราไม่ดูแลรักษาเขาให้ดีนะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็เวลาหมดอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ